Uh, in first place, congratulations Army for uh, pass this uh, F A Cup round. Uh, mm, we don't open play a game very well, and we arrive with uh, we don't have right uh, mentality and right spirit for for play this uh, game today. Where they score first goal, we start the game. When we where we score second goal, we stop another time the, the game, and we pay very expensive.
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทางอาร์มี่ด้วยนะครับที่สามารถผ่านรอบนี้เข้าไปได้แล้วก็
Uh...
รู้สึกว่าวันนี้เรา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 สตาร์ทเกมของเราได้ช้าไปหน่อยเราจะมาเริ่มเล่นกันต่อเมื่อเราโดนยิงประตูแรกไปแล้วก็เพิ่งมาเริ่มเล่นแล้วพอเราเราขึ้นนำอีกทีนึงเราก็มาหยุดเล่นอีกครั้งหนึ่งเราเราเล่นกัน play safe มากเกินไปนะครับก็ถือว่า เป็นบทเรียนราคาแพงนะครับเขาก็เขาก็คิดว่าแน่นอนเขาไม่พอใจกับผลการแข่งขันครั้งนี้เพราะเขาคิดว่าในถ้วยนี้เขาก็หวังที่จะได้แชมป์เหมือนกันครับ
No, I don't think about trophy. I think about this game, and I am not happy with, uh, with uh, How we played uh, this game, I don't uh, think about trophy. Trophies for end of the season. In two competition, we don't have opportunity for for uh, for uh, for trophy, but we're gonna have uh, six months, uh, six uh, games more, and we're gonna try win the league. And this is important trophy for uh, for us, and we're gonna do everything for uh, be first in the end of the season.
เขาเขาไม่ได้ซีเรียสมากกับเรื่องของ ถ้วยหรืออะไรเงี้ยครับถามว่าซีเรียสมากขนาดนั้นไหมแต่ว่าก็ผิดหวังแต่สิ่งที่ผิดหวังมากที่สุดก็คือฟอร์มการเล่นของนักเตะที่ลงไปในสนามมากกว่านะครับก็ยังเหลืออีกหกเกมนะครับที่เขาคิดว่าจะสามารถนำนักเตะกลับมาได้ในในในส่วนที่จะต้องควรจะเล่นในส่วนที่ทางที่จะต้องเป็นแต่ว่า ในส่วนของถ้วยเขาคิดว่าก็ต้องเร่งฟอร์มให้กลับมาให้เร็วที่สุดเพราะยังเหลือการแข่งขันอีกด้วยกันครับ